วันนี้มาหลกหญ้าพี่น้อง วันนี้มาถอนหญ้า น้ำยุบแล้ว น้ำยุบแล้วเด้อ อันนี้ก็ถอนหญ้าไปได้หลายแล้วพี่น้อง ถอนหญ้าไปได้หลายแล้ว น้ำยุบแน่แล้วพี่น้อง น้ำยุบแล้วเด้อ ยุบมั่งแล้วน้ำนะ มา วันนี้เฮามาถอนหญ้ากันเด้อพี่น้องเด้อ ถอนหญ้ากันเด้อ เนี่ย หญ้ามันหลายพี่น้อง ต้องมาหลกหญ้าออก หลกหญ้าออกเด้อพี่น้อง หญ้าหลายแท้หลายว่า หญ้ามันหลาย นี่นะ ออกมายกหลกหญ้าพี่น้อง บ่หลกก็บ่ได้เด้อ เนี่ย อ้าย หญ้า เดี๋ยวผักบุ้งมันสิบ่มีทาง มีทางไป ผักบุ้งบ่มีทางเดินพี่น้อง บุ้งบ่มีทางย่างเด้อพี่น้อง คมๆ จักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวหญ้าเขาจะมี ผักบุ้งมันสิบ่มีทางย่าง เอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ เดี๋ยวผักบุ้งเขาบ่มีทางเดิน เห็นบ่พี่น้อง ต้องมาเอาหญ้าออก เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นไหม เห็นไหม นี่ ต้องมาเอาหญ้าออกให้มันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็เก็บเผาพี่น้อง เก็บเผา นี่ เดี๋ยวก็เก็บเผาเด้อพี่น้อง โอ้ย เมื่อวานน้ำท่วม เมื่อวานน้ำท่วมนะคะ โอ้ย น้ำแห้งแล้วพี่น้อง แห้งแล้ว เห็นไหม แห้งแล้ว เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็ได้เก็บไปส่งแม่ค้าแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บไปส่งแม่ค้า อันใดบ่งามเฮาก็บำรุง อันใดมันบ่งาม อันนี้มันกำลังขึ้นเด้อพี่น้อง เฮาก็บำรุง บำรุงเขา พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอ้ อันนี้ได้ โอ้ พี่น้อง วันอาทิตย์นี่ วันอาทิตย์นี่เก็บได้หลายเด้อนี่เด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย วันอาทิตย์นี่ได้กำหนึ่งพอดีพี่น้องเอ้ย เก็บได้กำหนึ่งพอดี วันอาทิตย์นี่นะ วันอาทิตย์นี้ได้กำหนึ่ง เป็นหยังคือฟ้าวตัดพี่น้อง เฮาตัดเร็วซ้ำแตกดีพี่น้อง ตัดเร็วซ้ำแตกดี เนี่ย เป็นหยังคือฟ้าวตัดติ ตัดแล้วเฮาได้แต่งสาวนี่ มันสิได้ออกตามตามันเลยพี่น้อง แต่พอเฮาตัดยอดทางนี้นะ ทางนี้ก็ขึ้นหน่อ ขึ้นหน่อไปนำเลยนี่ ขึ้นหน่อไปนำก้นเลยเด้อพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ เนี่ยอันใด เนี่ยที่เฮาตัดออกไปแล้วพี่น้อง เห็นไหม ตัดออกไปแล้ว นี่ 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 มันกำลังออกยอดใหม่ ออกยอดใหม่ เฮาก็เอาดินใส่เลยพี่น้อง นี่ เอาดินใส่หม่องนี้ก็เป็นฮากหม่องนี้ ยอดก็อวบ ยอดก็ขึ้นเลยพี่น้อง ยอดก็ขึ้นเลย เงิน เงิน เงินมันไม่ทันใคร มันไม่รอใครนะคะ เงินน่ะ เราต้องทำให้มันได้ทันเวลา พี่น้อง เงินมันบ่รอไผเด้อ ทำได้ก็ได้ ทำบ่ได้ก็บ่ได้ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ยอดมันออกเนาะ นี่ สมมุติเนาะ อันนี้เด็ดยอดไปแล้วเด้อพี่น้อง ถ้าเฮาสิแต่งสาว เอามันลง กดลงไป เอาดินมาใส่ให้มันออกฮาก ถ้าออกฮากแล้วก็ยอดก็อวบเลยพี่น้อง ออกฮากปุ๊บ ยอดก็อวบเลย เดี๋ยวเอาขี้งัวมาใส่ เอาปุ๋ยมาใส่ บ่ต้องไปปลูกใหม่เด้อพี่น้องเด้อ คนว่าบ่งามไปปลูกใหม่น่ะ เสียเวลา บ่ต้องไปปลูกใหม่เลยพี่น้อง เนี่ย เนี่ย ได้หมดแล้วเนี่ย กำลังขึ้นได้หมดแล้วพี่น้อง นี่ มันขึ้นแล้ว เฮาก็เอาปุ๋ยมาใส่ คนว่าไปแต่งสาวก็แม่นอยู่ ปลูกใหม่ อีก 2-3 ปีแล้วก็ปลูกใหม่ ข้อยบ่ปลูกใหม่ดอกพี่น้อง เนี่ย เอาดินมาถมเลยนี่ เอาดินมาถมให้มันได้เลย ถมแล้วก็แตกฮากไปเลยนี่ บ่ต้องมาเสียเวลา พี่น้องเนาะ บ่ต้องเสียเวลาเลย พี่น้อง ไม่ต้องเสียเวลานะคะ เสียเวลามันเฮ็ดหยัง เวลาไม่คอยใครนะคะ เวลาบ่คอยไผเด้อพี่น้อง เอาไปคอยแต่เวลา คอยแต่เวลา เวลานั้นไม่รอใคร ต้นบักพริกเด้อนี่ น้ำท่วมตายเบิดพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ น้ำแห้งแล้ว ยอดมันซัดขึ้นพี่น้องเอ้ย เนี่ย อันนี้เด็ดยอดไปแล้วเด้อนี่เด้อ นี่เห็นบ่ เนี่ย เอาดินใส่เยอะยอดขึ้นนะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ใส่อีก เอาดินใส่ยอดขึ้น อันนี้เฮาเด็ดไปกินแล้วเด้อพี่น้อง ออกยอดใหม่เด้อนี่ เอาดินใส่เลยพี่น้อง เฮาต้องเรียนรู้ เรียนรู้เกษตรกร เรียนรู้ไปกับมันเลยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องให้มันมาเรียนรู้เฮา เฮาต้องเรียนรู้มัน นี่ จั่งซี้นะ มันบ่งาม อีกจักหน่อยยอดจะงามนี่ นี่จั่งซี้นะ เห็นบ่ พี่น้อง อันนี้เก็บไปกินแล้วเด้อ บ่แม่นเก็บไปกินดอก เก็บไปขายนี่ นี่ เก็บไปขายแหละ เอาดินใส่เด้อพี่น้อง เอาดินใส่ เขาได้ดินแล้วเขาก็งาม เขาได้ดินแล้วเขาก็งามพี่น้อง เราต้องเรียนรู้ไปกับมัน พี่น้องเอ้ย เวลาเราน้อย เพราะว่าเราดูแลผู้สูงอายุด้วย ยายกำลังนอนพี่น้อง ยายนอน เฮาก็มาเฮ็ด เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยง ก็เอายายลุกกินข้าวเที่ยง เห็นบ่นี่ ยายนอนเด้อพี่น้อง ยายนอน นี่ นี่ ยอดนี่ เอาดินถมเลยพี่น้อง นี่เด้อ นี่เด้อ เอาดินถมเลยเด้อพี่น้อง ควักดินใส่จั่งซี้ เห็นบ่ นี่ยอดใหม่เด้อ ยอดเด้อนี่พี่น้อง นี่ยอดเด้อนี่เด้อ เอาดินใส่เลย จั่งซี้ เดี๋ยวเขาก็ออกยอดให้เฮาได้กินคือเก่า เฮาต้องเรียนรู้ไปกับเขาพี่น้องเอ้ย นี่จั่งซี้ให้มันชุ่มเย็นอยู่คือเก่า ชุ่มเย็น ชุ่มเย็น เขาชุ่มเย็น เห็นบ่นี่ เขาชุ่มเย็นไปนำกัน ไปนำกันเด้อพี่น้อง เอาดินใส่ มันออกฮากออกหยัง จั่งซี้พี่น้อง จั่งซี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้มันงามๆ แต่งให้มัน แต่งให้มันแตกกอพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเฮาสิได้เงินไว จั่งใดสิได้เงิน เฮ็ดเอาโลดพี่น้อง ไผสิมาสอนเฮา เฮาต้องสอนตัวเฮาเองเนาะ นี่ เขาบอกว่าแต่งสาวก็ได้ เฮาก็แต่งได้เด้อนี่ ผู้ลางคนบอกว่า ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ มันต้องปลูกเด้อพี่น้อง 10 ปีก็อยู่ได้ ต้องปลูกใหม่เด้อ ต้องปลูกใหม่ ฮากออกเห็นบ่ อันนี้เด็ดไปกินแล้วเด้อพี่น้อง เด็ดไปกินแล้วก็ออกใหม่ ออกใหม่ ออกใหม่ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้เขาหายใจได้นะพี่น้อง นี่ ต้นพริกก็เปื่อยเบิดแล้ว บ่ได้กินพริกก็กินผักนะพี่น้อง ไม่ได้กินพริกเราก็กินผักนะคะ แดดฮ้อน พี่น้อง เอา เอาแล้วก็ไปเด้อพี่น้องเด้อ เอา ไปแล้วก็ไป